ค่ะ เรามาเรียนรู้ระบบ IATF 16949 ด้วยตัวเองกันเถอะค่ะ วันนี้นะคะดิบเดินทางมาถึงหน้าที่ของ Top Management หรือว่าผู้บริหารสูงสุดขององค์กร ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่สุดท้ายแล้วในส่วนของ IATF 16949 นะคะ เรามาดูกันว่าเกิดเป็น Top Management มันมีความยุ่งยากขนาดไหนไหมในการแบบที่จะต้องแบบ support ในส่วนของ IATF 16949 ค่ะซึ่งหน้าที่ที่ 3 หรือหน้าที่สุดท้ายของ Top Management เนี่ยมันคือการกำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ก็คือ Top Management เนี่ยจะต้องกำหนดว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ แล้วก็ทำแบบ ทำแค่ไหนทำยังไงนะคะ รายงานข้อมูลไปที่ไหนต้องรู้อะไรบ้างอย่างเนี้ยนะคะ ก็จะต้องกำหนดในส่วนของข้อ 5.3 ดังนั้นพอพูดแบบนี้ทุกคนก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่า อ๋อ นี่คือการมี organization กับ job description ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ มันก็คือการมี organization กับ job description ถ้าเป็น 9001 14,000 45,001 ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีบทบาทหน้าที่อะไรในองค์กรบ้าง แต่ถ้าเป็น IATF 16949 บังคับ 2 หน้าที่ บังคับ 2 หน้าที่นะคะ โถมาบังคับอะไรฉันเนี่ยนะคะ หน้าที่แรกที่บังคับว่าจะต้องมีนะคะ ก็คือหน้าที่ที่มีชื่อว่าตัวแทนลูกค้านะคะ Top Management จะต้องมีการกำหนดคนมาเป็นตัวแทนลูกค้านะคะกำหนดแบบไหนก็ได้ คนเดียวเป็นตัวแทนลูกค้าทั้งหมดทุกเจ้าเลยก็ได้ หรือลูกค้าเจ้านี้คนคนนี้แบบนี้ก็ได้ หรือเป็นเรื่องๆก็ได้นะ เช่นเรื่องวางแผนลูกค้าทุกเจ้าก็เป็นนาย A เรื่องการอ่าน SC ลูกค้าทุกเจ้าก็เป็นนาย B แบบนี้ก็ได้ อย่างไรก็ได้ แต่ต้องมีการกำหนดให้ชัดเจน และมีประกาศด้วยนะ ประกาศแต่งตั้งด้วยนะ ไม่ใช่กำหนดกันลอยๆนะ ส่วนหน้าที่ที่ 2 ค่ะ ที่จำเป็นแล้วก็บังคับว่าจะต้องมีนะคะ ก็คือบทบาทหน้าที่ที่มีชื่อว่าผู้มีอำนาจสั่งหยุดไลน์ค่ะ นั่นก็คือเมื่อองค์กรมีปัญหาเนอะมีกระบวนการการผลิตที่เกิดปัญหานะคะ ใครกันนะ ที่สามารถเดินเข้าไปในรายการผลิตแล้วพูดว่าหยุดผลิตจ้า มีปัญหาจ้า เดี๋ยวของเสียไปที่ลูกค้านะจ้า แบบนี้นะคะ ก็ต้องแต่งตั้งเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ ผู้มีอำนาจสั่งหยุดไลน์ต้องมีครอบคลุมทั้ง 2 กะการทำงาน ไม่ใช่สิ ครบทุกกะการทำงานขององค์กรเรานะคะ และนี่คือหน้าที่ที่ 3 ของ Top Management ในส่วนของ IATF 16949 เวอร์ชัน2016 นั่นเองค่ะ ฝากเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ